สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ตอนนี้เวลานี้ มาอัดคลิปให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สัญญาณของวันนี้เป็นสายสัญญาณของพลังงานที่แบบ มีพลังในความลึกลับ ในความ เหมือนกับว่า ในความลึกลับน่าค้นหา หรือความ ลึกลับของความจริง ความรู้สึกสัญชาตญาณความจริง การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน พลังงานในตอนนี้เวลานี้ จี วาย Universe ต้องการจะบอกอะไรกับทุกๆคน สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้น พลังงานหมายเลข หก เหมือนคุณกำลังได้ release กับอะไรที่แบบ อึมครึม เพื่อ เพื่อเดิน เพื่อก้าวเดินไปสู่แสงสว่างแล้วก็ความสำเร็จของตัวเอง คือคุณกำลังแบบไต่ระดับสู่ความจริงความสำเร็จทั้งคุณวุฒิ วัยวุฒิทั้งความรู้สึกบางอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ยี่สิบแปด ว้าว คุณมีเป้าหมาย การ connect นะคะ มี connection ใน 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 มี connection มีเป้าหมาย มีสิ่งที่คุณรอ เหมือน บางอย่างกำลังดึงคุณไป หมายเลข ยี่สิบสาม ด้วยความคิด ความการสั่นสะเทือน เหมือน สิ่งที่รู้สึกเลย มันเป็นพลังงานความลึกลับนะคะ อย่างที่บอกทุกๆคน มันเหมือนกับว่า มันเป็นสิ่งที่ อ่า กำลังเกิดความจริง เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดแรงสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนทางความคิดใหม่ๆ การสั่นสะเทือนทางสายสัญญาณนะคะ ใหม่ๆของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนไม่ว่าจะเป็นทางปัญญา ทางสุขภาพ ทางบอดี้ร่างกาย หรือแรงสั่นสะเทือนของความเป็น ความเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มันออกมาจาก ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ออกมาจากจินตนาการของคุณ ออกมาจากพลังภายในของคุณ เหมือน เหมือนบางอย่างที่คุณมีคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนตัวเองก้าวนะคะ ไปสู่ ความสำเร็จก้าวไปสู่โลกทิศทางใหม่ ก้าวไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ มันโดนกระตุ้นให้คุณได้ก้าวไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จของตัวเอง ให้คุณได้เหมือนได้มองเห็นสิ่งนั้นได้ทำในสิ่งสิ่งนั้นได้ได้รับรู้ได้เรียนรู้กับในสิ่งสิ่งนั้นได้เติบโตด้วยนะคะ มันเป็นพลังงานที่ คุณกำลังได้เห็นความจริงบางอย่างภายในตัวเอง ความจริงในสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกสัมผัสได้จากสายสัญญาณของตัวคุณเอง เหมือน เหมือนพลังงานของคุณถูกส่งมานะคะจาก Divine และ Universe ให้คุณได้รับรู้ถึงพลังงานที่ส่งอานุภาพและส่งคุณค่าของคุณ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ กับการเริ่มต้นครั้งนี้ กับสถานการณ์ที่คุณเจอในตอนนี้แล้วก็เวลานี้นะคะ คือต้องบอกว่าเป็นพลังที่แบบ งดงามมากๆ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอและสิ่งที่คุณกำลังเจอกำลัง เกิดแปลเกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นจากจากตัวเอง จะมีแรงสั่นสะเทือนสิ่งใหม่ๆไอเดีย ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ ผู้คนนะคะหรือว่าเป้าหมายของคุณ ฟังเสียงบางอย่างภายในของคุณ มันเหมือนบางสิ่งที่เป็นเหมือน การเปิด นะคะ Third Eye แบบนี้ก็ได้หรือว่าพลังงานที่เหมือนกับตระหนักตื่นรู้พลังงานในตัวเอง ตระหนักตื่นรู้กับความเป็นจริงในสิ่งที่เป็นอยู่ ทีนี้มาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน คุณมีเป้าหมาย คุณมี special journey ที่คุณที่คุณจะต้องเหมือนค้นหาตัวเอง ตามหาตัวเอง ตามหาความฝัน ตามหาพลังของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก Divine Universe ต้องการจะบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Four of Cups Two of Pentacles ความอ่อนล้าภายใน มันบ่งบอกถึงการที่เราแบบมัน มันหาบางสิ่งบางอย่างตามหาไม่ได้ มันหาคำตอบบางอย่างภายในไม่ได้ เหมือนบางอย่างที่คุณกำลังเจอ มันเป็นเรื่องราวสิ่งที่แบบวนเวียน หรือว่าเรื่องราวบางอย่างที่แบบ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยโอเคกับในปัจจุบัน หรือว่าไม่โอเคกับในในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่เหมือนกับว่าคุณกำลังหาจุดเปลี่ยนของตัวเอง หาพลังงานบางอย่างภายในตัวเองที่เหมือนกับ ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะ คุณกำลังทำในสิ่ง คุณกำลังใส่ใจ กับตัวเอง คุณกำลังหาสมดุลนะคะ control พลังงานของตัวเอง เพื่อที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายความสำเร็จให้ได้ คุณกำลังออกมาจากอะไรบางสิ่ง คือสิ่งที่แบบทำให้คุณรู้สึกวุ่นวาย คุณกำลังตามหาสิ่งนั้น และบางสิ่งภายในตัวตนคุณกำลังต้องการพลังงานของความเป็นธรรมชาติ พลังงานของการกลับมาอยู่กับ อยู่กับตัวเองนะคะ The Hierophant กลับมาอยู่กับความจริงของตัวเองกลับมา อยู่กับความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เหมือนอะไรบางอย่างรอบตัวเราอะค่ะ จะทำให้เราแบบวุ่นวายกับสิ่งสิ่งนั้น เหนื่อยล้ากับสิ่งที่เป็นอยู่ หรือว่าเหนื่อยล้ากับบางอย่างที่ติดอยู่ บางสิ่งบางอย่างที่แบบมันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ กับบางเรื่อง ทำให้รู้สึกว่าปล่อยในสิ่งสิ่งนั้น วางกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ สร้าง power สร้างพลัง เพราะนี่คือสัญญาณของความสำเร็จสัญญาณของสิ่งใหม่ๆ ก้าวใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนเรากำลังกลับมาเป็นกลับมาอยู่กับธรรมชาติกับตัวเอง กลับมาสู่พลังของตัวเอง กลับมา มองความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความสุขสบายๆ ความเรียบง่ายของตัวเอง ปล่อยวางกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะ ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น หรือใครจะว่ายังไง หรือคุณกำลังเจอในเรื่องราวผลกระทบในเรื่องของอะไร แต่คุณกำลัง control เป้าหมายของตัวเองให้ไปสู่ในทิศทางของของสิ่งที่ใช่ เราสามารถทำได้ เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะแบบตัดสินใจยังไง เราจะเริ่มต้นยังไงนะ เลือกว่าเราจะซื้อสิ่งนี้หรือเราจะไม่ซื้อ จะซื้อดีไม่ซื้อดี คุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ คนนี้ใช่หรือไม่ใช่ เราเป็นผู้เลือกและผู้ตัดสินใจ คุณเข้ากำลังเข้าสู่กระบวนการการสร้างนะคะ การสร้างความคิดไอเดีย แล้วก็เป้าหมาย แล้วก็เทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แบบ เหนื่อยล้า ทางอารมณ์ทางใจ เหนื่อยล้าหลายๆเรื่องรอบตัว แต่ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความสบายการปล่อยวางจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีมีความสุขและสงบมากขึ้น เพราะคุณกำลังมี เพราะคุณกำลังตัดสินใจ และด้วยเหตุและผล สิ่งที่คุณกำลังคาดการณ์ สิ่งที่คุณวางเหตุและผลไว้ คุณกำลังใช้เหตุและผลกับตัวเอง แล้วคุณกำลังใช้สัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจในสิ่งสิ่งนั้น เดินทางในสิ่งสิ่งนั้น ตัดสินใจในเรื่องราวในสิ่งสิ่งนั้น Six of Cups เพื่อการเปลี่ยนแปลงของความสุข เพื่อการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีกว่า นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอความสุขที่งดงามมากกว่า เจอเหตุการณ์หรือความสุข คุณดึงตัวเองกลับมา คุณจะได้พบเจอบ้าน พบเจอความสุข พบเจอมิตรภาพดีๆนะคะ หรืออะไรบางอย่างกำลังดึงให้คุณได้หวนกลับไปยังผู้คนสถานที่เรื่องราวอะไรต่างๆนานามากมาย แต่คุณกำลัง control ตัวเองเพื่อตัดสินใจในสิ่งนั้นว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ คุณจะเริ่มหรือไม่เริ่ม คุณจะรับหรือไม่รับ เพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับอะไร King of Cups คุณรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองออกจากสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะ หา timing ที่ให้ที่ดีให้กับตัวเองเพื่อก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายของความความสุขความอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง คุณกำลังเลือกและตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณ คุณกำลังเลือกและตัดสินใจด้วยความสำเร็จความสุขของคุณ คุณจะได้สิ่งที่คุณรอ นี่คือสัญญาณของชัยชนะและความสำเร็จที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นมากๆ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น จะมีการติดต่อเกิดขึ้น จะมีการได้พบเจอสิ่งที่คุณตามหาเกิดขึ้น คุณจะได้รับความสุขความสำเร็จหรือการได้ reconnect กับความสัมพันธ์กับความรัก คุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้เคลียร์ในสิ่งสิ่งนั้น คุณจะได้ The Tower คุณจะได้เหมือนตื่นเต้นกับเรื่องราวในสิ่งนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเหมือนอะไรบางอย่างก็อาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ดีมาก และสถานการณ์ที่รู้สึกว่าไม่คาดฝันที่มันจะเกิด สิ่งที่แบบกระทันหัน สิ่งที่แบบ เอ่อ รวดเร็ว หรือไม่น่าเชื่อ ช็อกเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Tower Control อย่างที่บอกว่าคุณกำลังควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะ มองอนาคตหรือมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ด้วยเหตุและผลนะคะ ไม่ตัดสินใจอะไรหุนหันพลันแล่นนะคะ หรือว่าไม่ใช้อารมณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้เราเสียใจหรือว่าทำให้บุคคลรอบข้างรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกเสียใจนะคะ คุณกำลัง ว้าว Queen of Cups Queen of Cups King of Cups คุณกำลังได้เจอกับใครบางคน เหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอความรักที่คุณกำลังรู้สึกสัมผัสถึงใครบางคนที่มีความรู้สึกถึงคุณ คุณจะมีห่วงช่วงเวลาของความโรแมนติกหรือว่า ความ นอย ความดาว ความคิดถึง ของใครบางคนเข้ามาหาคุณ นั่นคือเขากำลังคิดถึงคุณหรือว่ากำลังแบบ เอ่อ ติดตามคุณส่องคุณหรือว่ากำลังมีความรู้สึกที่เป็น Soul Connection ในการเชื่อมโยงพลังงานของความรักความผูกพันด้วยกัน นั่นคือ Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flames เพราะว่ากำลังมีเรื่องราวของการ Reconnect เกิดขึ้นกับคุณ ใครบางคนรู้สึกถึงกัน คิดถึงกัน ตอนนี้ใครบางคน ผูกพันกันและรอคอยการกลับมาหากัน ใครบางคนฝันถึงคุณรู้สึกถึงคุณ The Sun ว้าว จะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณค่ะ The Hierophant เกิดขึ้นอีกครั้ง Knight of Wands Queen of Wands คุณจะประสบความสำเร็จ มาก มาก ๆ เลยนะคะ เหมือนกับว่าพลังงานของคุณเปลี่ยน ทุกคนดูดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ไม่ว่าคุณกำลังมองหาโอกาสอะไรอยู่ ไม่ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกว่าแบบ มีความอึมครึม หรือว่าเซ็งกับอะไร หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าตื่นมารู้สึกฝันไม่ดี รู้สึกแย่กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เหมือนคุณกำลังอยู่ในคลื่นพลังงานแห่งน้ำที่มีความอึมครึม เบื่อๆเซ็งๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกับว่าให้แบบให้เรารู้สึกว่าฉุกคิดกับอะไรบางอย่างที่เป็นในวันข้างหน้า และด้วยเหตุผลควบคุมอารมณ์ มันจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณ จะมีการเดินทางเข้ามาหาคุณ จะมีโอกาสมากมายเลย หรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องราวของอนาคต อันใกล้นะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun จะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหม่เกิดขึ้นกับคุณ จะมีความกระจ่างเกิดขึ้นกับคุณ จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณ จะมีการติดต่อเกิดขึ้น จะมีใครบางคนกลับมา จะมีข่าวดีจากแดนไกล จะมีการ การเริ่มต้นชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณ จะมีการได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่คุณกำลังรอ นะคะ Justice เกิดขึ้น The Emperor เกิดขึ้น คุณกำลัง เหมือนควบคุมนะคะ เส้นทาง ที่กำลังเดินไปยังเป้าหมายและจุดหมายนะ เพราะว่าคุณรู้ว่าสิ่งที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือความสำเร็จและชัยชนะ งานหน้าที่การงาน ความสำเร็จการเติบโตทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ใช่กับชีวิตของตัวเองกำลังแก้ไขนะคะ บริบทบทบาทแก้ไขกับสิ่งที่ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมากำลังที่เริ่มต้นแก้ไข แล้วก็เริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น The Sun นะคะเหมือนกับว่าคุณได้รับพลังงานของ เอ่อช่วงจังหวะชีวิตตอนนี้ที่รู้สึกว่าจะทำให้คุณได้เห็น สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมุมมองใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นความสดใสความความสุขการเฉลิมฉลองความรักคนรักคู่รักการแต่งงานหน้าที่การงานความสำเร็จนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเรียกได้ว่าคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในปีนี้แล้วก็ในการเริ่มต้นในสิ่งนี้เพราะว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่า สู้หน่อยหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จบางท่านก็รู้สึกว่าโอกาสมาง่ายโอกาสเข้ามาง่ายโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายให้คุณได้ตัดสินใจอาจจะมีลังเลบ้างแต่ก็รู้สึกว่าคุณจะต้องใช้เวลาในการคิดทบทวนสิ่งสิ่งนั้นเพราะนี่คือสัญญาณของปีม้านะคะปีม้าแห่งความเชื่อมั่นปีแห่งม้าไฟของความสำเร็จที่เรียกว่าต้องฮึกเหิมถึงจะประสบความสำเร็จนะคะต้องลุยต้องพยายามการวางแผนและจะประสบความสำเร็จมากๆเลยในสิ่งที่ที่เกิดขึ้นนะทุกคนสวยงามมาก จะมีข่าวดีมากๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เงินนะความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเก็บสักครู่นะคะทุกคน ความอุดมสมบูรณ์การเงินของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณโฟกัสในเรื่องของอะไรนะคะความแบบ ความสำเร็จที่จะได้มานะคะเหมือนจะมีข่าวดีมากๆที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นกับวิกฤตที่เป็นโอกาสแห่งความสำเร็จจริงๆเหมือนหายเหน็ดหายเหนื่อยกับสิ่งที่กำลังที่จะได้เห็นกำลังที่จะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นซึ่งเป็นของดีของรางวัลของชีวิตที่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะคุณกำลังถูกบททดสอบของชีวิตจริงๆไม่ว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่ในตอนนี้เวลานี้ขอให้โชว์ strength นะคะโชว์ความแข็งแกร่งของคุณโชว์ความเชื่อมั่นของคุณโชว์ความสำเร็จความสุขของคุณ คุณจะมี new job นะคะ จะมีสิ่งที่สำคัญ ในในงานใหม่ job ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นอาจจะมีโอกาสที่จะได้ลงทุนหรือโอกาสที่จะได้ขยับขยายเติบโตหรือว่าประสบความสำเร็จ December ในปลายปีนี้นั่นหมายถึงว่าเป็นโอกาสใหญ่ครั้งใหญ่ที่คุณจะได้อาจจะได้พบเจอเนื้อคู่พบเจอความรักได้แต่งงานนะคะหรือว่าได้งานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่ๆหรือว่าได้มีโอกาสที่จะแบบ ประสบความสำเร็จในด้านของการเงินที่วางแผนไว้จริงๆนะคะภายในปีนี้ Challenge ความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าเป้าหมายของคุณคือการเงิน Step Stepping into a new experience คุณกำลังก้าวไปสู่ประสบการณ์ใหม่จริงๆนะคะเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะโฟกัสโฟกัสงานและเงินในปีนี้เต็มๆหรือว่ากำลังที่จะแบบสร้างอะไรบางอย่างที่เป็น ความท้าทายครั้งใหญ่ vacation หรือกำลังที่จะได้เหมือน เอ่อได้ติดต่อสื่อสารได้มีความรักความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะอาจจะได้ไปท่องเที่ยวนะคะพักผ่อนได้เจอความรักคนรักหรือว่าความรักคนรักอาจจะเหมือนชวนให้คุณได้ไป ไปกันไป เหมือนกับว่าไป ท่องเที่ยวกันหรือเยี่ยมเยียนกัน หรือว่าไปเปิดประสบการณ์สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น News is on the way ค่ะทุกคนข่าวดีกำลังบินมาหาคุณจริงๆ และนี่คือคุณกำลังได้รับการปกป้องจากเพื่อนหรือใครบางคนที่กำลังแบบ รักคุณมากนะอาจจะเป็นเพื่อนครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักคุณนะคะ คุณจะได้เหมือนลงทุน ได้ลงทุนได้เปิดธุรกิจการงานหรือว่าโอกาสที่กำลังจะเข้ามานะคะเป็นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นใน business โอกาสจะเข้ามา แต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะคะว่าสิ่งนั้นเป็นโอกาสที่แบบดีจริงๆไหมมีการหลอกลวงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ต้องระวังนะคะทุกคน career การงานของคุณโดดเด่นมากๆจริงๆนะคะเชื่อว่า คุณกำลังได้รับคำแนะนำนะจากใครบางคนที่ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิมากๆ เรื่องปรัชญาเรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใครบางคนที่มีพลังงานของ การที่ให้คำแนะนำบางอย่างจากคุณอย่างลึกซึ้งมากๆนะคะ ใครบางคนอยู่ไกลคิดถึงคุณ เพื่อนอยู่ไกลคิดถึงคุณนะคะ สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกกับทุกคนในตอนนี้ แล้วก็เวลานี้ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ